Welcome back to Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอย่างมาก จากฝรั่งเศส สองพันยี่สิบห้า Renault Austral SUV รถคันนี้ถูกพัฒนาให้โดดเด่น ทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยี และความประหยัดพลังงานเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาด SUV ระดับกลางที่พร้อมจะมาสู้กับแบรนด์ญี่ปุ่น และเยอรมันอย่างเต็มตัวตั้งแต่แรกเห็นรูปลักษณ์ภายนอกของ Renault Austral สองพันยี่สิบห้า จะสัมผัสได้ถึงความโมเดิร์น และความพรีเมียมทันทีเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้านหน้าเด่นด้วยไฟ เลดทรง C-shape ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของ Renault รุ่นใหม่ กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายสามมิติช่วยเพิ่มความแข็งแรง และทันสมัยกันชนหน้าออกแบบ ให้ดูดุดันสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราเมื่อมองด้านข้างเส้นตัวถังคมชัดตั้งแต่หัวจรดท้ายล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกมั่นคงบนท้องถนนเสาเอและหลังคาถูกทำให้ลาดเล็กน้อยเพื่อสร้างความสปอร์ตในส่วนท้าย รถไฟท้ายแบบเลดเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งดีไซน์คล้ายบูมเมอแรง ให้ความรู้สึกทันสมัย และกว้างขึ้นเมื่อมองจากด้านหลัง ด้านบนมีสปอยเลอร์และครีบลม ช่วยให้การไหลของอากาศดีขึ้นทุกมุมมองของ Austral ใหม่ ให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่ชอบความทันสมัย และความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วย เทคโนโลยี ล้ำสมัยเรโนเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมในการตกแต่ง ทั้งหนังคุณภาพสูงพลาสติกนุ่ม และการตกแต่งลายไม้ หรือเมทัลลิกที่ลงตัวหน้าจอแสดงผลกลางแบบแนวตั้งขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วทำงานด้วยระบบ OpenR Link ที่พัฒนารวมกับ Google ทำให้การใช้งานแผนที่แอป และฟังก์ชันต่างๆ เป็นไปอย่างลื่นไหลและคุ้นเคย อีกทั้งยังรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายด้าน หลังพวงมาลัย เป็นหน้าจอดิจิทัล อีกหนึ่งจอที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามต้องการผู้ขับขี่สามารถเลือกดูข้อมูลการขับขี่แผนที่หรือฟังก์ชันอื่นๆ ได้สะดวกเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รับกับสรีระนั่งสบายแม้จะเดินทางไกลพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลังเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระที่ด้านท้ายระบบเสียงระดับพรีเมียม ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงในระหว่างการขับขี่ จุดเด่นของ Renault Austral สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ แต่ยังรวมไปถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย และผู้ช่วยขับขี่ที่จัดเต็มมาให้ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกนอกเมือง ในเรื่องขุมพลัง Austral สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ E-Tech Hybrid ที่ถูกออกแบบมาให้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และเกียร์อัตโนมัติแบบมัลติโหมดทำให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และตอบสนองรวดเร็วเครื่องยนต์รุ่นนี้มีความจุ หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด ประมาณ สองร้อย แรงม้าสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนในความเร็วต่ำได้ระยะสั้นๆ ซึ่งช่วยให้ประหยัดน้ำมันในเมืองได้มากขึ้น เรโนยังให้ความสำคัญกับการลดการปล่อยมลพิษทำให้รถคันนี้เป็น นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไมลด์ไฮบริดสำหรับคนที่เน้นความคุ้มค่า และการบำรุงรักษาที่ง่าย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ทั้งนุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้น การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำ โดยเฉพาะไอ